ลูกชายโอ๊ตเพชรพันปีทนไม่ไหว ขอพูดความจริง หวย 24 ล้าน แฉละเอียด ใครทำอะไรไว้บ้าง ประเด็นถูกหวยรางวัลที่ 1 หงษ์ทอง 24 ล้าน ที่ก่อนหน้านี้ทางบิ๊กเอ็มได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องราวต่างๆทั้งหมด ยอมรับไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 ได้รับส่วนแบ่งจากร้านเพชร ซึ่งทางโอ๊ตเพชรพันปี อภิมหาโชคไพศาล เป็นผู้ที่แบ่งมอบลอตเตอรี่ให้กับพระเอกหนุ่ม ทำให้บิ๊กเอ็มโดนปลดออกจากช่อง 7 เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดลูกชายโอ๊ตเพชรพันปีทนไม่ไหว ออกมาพูดความจริงหมดเปลือก โดย Facebook มิกกัง โพสต์คลิปพร้อมเผยว่าตนเป็นลูกชายของโอ๊ตเพชรพันปี อภิมหาโชคไพศาลเจ้าของร้านเพชร PW Gems and Diamond สวัสดีครับ ผมลูกชายคุณโอ๊ตเพชรพันปี ผมรู้รายละเอียดทุกเรื่อง และมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย 24 ล้าน ไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด โดยมีหงษ์ทอง เป็นผู้นำเงินมามอบ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ โดยมีคุณแม่ผมร่วมด้วย และอาจารย์ รินลดา หมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน แนะนำแม่ผมให้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วเอาบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้อง เพื่อโปรโมทการตลาดมากขึ้น คุณรินทำคลิปรับเงิน 6 ล้าน ที่โรงงานคุณแม่ผมโดยจะนำคลิปมายืนยันว่าถูกจริง คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง ทำหน้าที่รับจ้าง คอยเชียร์คอยชม จะมีหน้าที่คอยด่า เขาจ้างคุณ คุณก็ทำเพื่อเงิน คุณก็พูดไปเรื่อย ส่วนหงษ์ทอง มีหน้าที่ไปฟ้องคุณณวัฒน์ 100 ล้าน จากนั้นคุณรินได้นัดแนะหงษ์ทองและมิสแกรนด์ เรื่องบิ๊กเอ็มแม่ผมไม่เกี่ยวข้อง เรื่องของบิ๊กเอ็มอาจารย์รินเป็นคนพามา ถ้าจะให้หาความบริสุทธิ์ให้บิ๊กเอ็มอาจารย์รินต้องรับผิดชอบเองนะครับ เรื่องนี้เป็นความจริง และมีหลักฐาน ถ้าทุกคนตอนนี้ออกมาสารภาพทั้งหมดด้วยความเคารพ สุดท้ายนี้ผมยินดีให้ความร่วมมือกับผู้เสียหาย ผมไม่ขออยู่ข้างใครทั้งนั้น ผมอยู่ข้างความจริง แม่ผมมีส่วนผิดก็ต้องพูดขอร้องทุกคนที่รู้เห็นออกมาพูดความจริงด้วยครับ เรื่องนี้ทำให้มีบางคนขุดคุยเรื่องของครอบครัวของคุณพ่อผม คนรอบข้างผม และตัวผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ผมเสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ในฐานะลูก ผมยอมรับไม่ได้เช่นกัน ผมขอยืนยันว่า 24 ล้านนี้ไม่ถูกจริง ขอยืนยันว่าทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความจริงครับ หมอดูยอมรับปมหวยทิพย์ ลีน่าจังโฟนอินวุ่น จนกรรชัยต้องตัดเสียง โหนกระแสล่าสุดสุดวุ่นหวยทิพย์ 24 ล้านไม่จบง่ายๆ ณวัฒน์เตรียมฟ้องลีน่าจัง สัมภาษณ์ชี้แจงกัน จนโอละพ่อ อาจารย์รินลดาหมอดูยอมรับผิด มีการจัดฉาก วอนเพชรพันปีออกมาพูดความจริง ตามกันต่อกับคดีมหากาพย์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทิพย์จัดฉากถูกรางวัล 24 ล้านบาท กับกรณีล่าสุดของดราม่าลอตเตอรี่ออนไลน์หงษ์ทอง กับหมอดูรินลดาชัยหมื่น โอ๊ตเพชรพันปี เจ้าของร้านเครื่องเพชร PW James and Diamond และบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ นักแสดงชายที่เพิ่งถูกช่อง 7 ประกาศปลดฟ้าผ่า วันนี้ในรายการโหนกระแสของหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ก็ได้เชิญ อาจารย์ รินลดา และผู้เสียหายซึ่งออกมาอ้างว่าได้ตกเป็นผู้เสียหายเนื่องจาก ถูกหลอกขายเพชรทองปลอม จากทางร้านเพชรดังกล่าวมาร่วมกันให้ข้อมูล อาจารย์รินลดานักพยากรณ์กล่าวว่า จุดเริ่มต้นที่รู้จักคุณเพชรพันปีเพราะได้ไปซื้อนาฬิกาหรูยี่ห้อ ปาเต็กฟิลิปในราคา 300,000 กว่าบาท แต่พอเอาใบรับรองไปให้ศูนย์เช็ค เจอว่านาฬิกากับใบ Certification ไม่ตรงกัน แต่ทางศูนย์ไม่ได้พูดว่าแท้หรือปลอม ส่วนเรื่องถูกรางวัล 24 ล้านบาท คุณลินลดาเชื่อว่าทางเพชรพันปีนั้นมีการวางแผนถูกรางวัล เพราะย้อนไปเมื่อปี 64 ก็เคยอ้างว่าถูกรางวัลมาแล้วหนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็มีการให้ทางฝั่งของคุณรินโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กจนมีคนเข้ามาถามว่าถูกจริงไหม แต่ตอนนั้นเจ้าตัวชี้แจงว่า ทางร้านเพชรเป็นคนที่ถูกรางวัล กระทั่งล่าสุดที่เกิดเรื่องเมื่อปีที่ผ่านมา เริ่มจากร้านเพชรโพสต์รูปว่าถูกรางวัลที่ 1 อีกรอบ คุณรินจึงหลงเชื่อว่าเขาดวงปังจริง จากนั้นจึงเป็นคนพาบิ๊กเอ็มไปหาคุณเพชรพันปีจริง เพราะอดีตพระเอกดังมาซื้อสบู่สายมูของเธอล็อตใหญ่ โดยยื่นข้อแม้ว่าต้องพาบิ๊กเอ็มมาเจอเขา ส่วนที่อ้างว่าถูกหวย 24 ล้าน ฝั่งคุณโอ๊ตบอกว่าเขาซื้อเองจากหงษ์ทอง 4,000 ใบ แล้วถูก 24 ใบ โดยสัญญาว่าจะให้ทาง คุณรินลดา 1 ใบ ให้บิ๊กเอ็มอีก 1 ใบ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงิน มีภาพที่ตนหอบกระเป๋าไปรับเงินที่ร้านเพชร สุดท้ายก็หอบกระเป๋าเปล่ากลับบ้าน เพราะเขาบอกให้กลับบ้านก่อน แต่ก็ไม่ได้เงินกลับมา อาจารย์รินลดาบอกว่าส่วนที่ตนผิดตนยอมรับผิดตนรับรู้ว่าจะมีการล็อกรางวัลที่1ให้ตนกับบิ๊กเอ็มแต่ก็ไม่ได้เงินจริงๆส่วนเรื่องที่ว่ารางวัลที่1ทิปเป็นเรื่องที่กุเรื่องขึ้นมาหรือไม่ตนเพียงแค่สงสัยว่าอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะมาย้อนนึกถึงเรื่องราวตั้งแต่รู้จักกับคุณเพชรพันปีเชื่อว่าเขาอาจจะกูเรื่องว่าถูกลอตเตอรี่มาตั้งแต่ปี 64 เพื่อหลอกตนมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้ขณะที่อดีตพนักงานของร้านเพชรโทรเข้ามาในรายการเปิดเผยในมุมของตนเองว่าเรื่องลอตเตอรี่24ล้านบาทที่อ้างว่าคุณเพชรพันปีถูกรางวัลเป็นการจัดฉากเตรียมกันกับฝั่งของหงษ์ทองก่อนที่หวยจะออกคนที่ทราบเรื่องรางวัลที่1ทิปนี้ประกอบด้วยหงษ์ทองคุณเพชรพันปีอาจารย์รินลดาและบิ๊กเอ็มส่วนลีน่าจังอดีตพนักงานบอกว่าถูกจ้างมาให้ปั่นกระแส ด่าคนนู้นคนนี้ ด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีล ที่โฟนอินมาจากสหรัฐเพราะต้องการพูดกับอาจารย์รินลดาว่าอยากให้ออกมายอมรับความจริงว่าตนรู้เรื่องรางวัลที่1จัดฉากมาตั้งแต่แรกไม่ใช่ยอมรับแค่ว่ารู้แต่ไม่สนับสนุนเพราะพฤติกรรมจากหลักฐานการพูดคุยในแชทสนทนาซึ่งมีการนัดแนะกับคุณเพชรพันปีอย่างเปิดเผยขณะที่ลีน่าจังเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่ที่ถูกพาดพิงว่ารับเงินรับจ้างด่ามิสแกรนด์ก็เข้าสายมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงส่วนที่กล่าวหาว่าเธอตามด่าอิงฟ้ายืนยันว่าไม่ได้เกลียดชังกันเป็นสไตล์ของเธอที่อยากจะปั้นใครให้ดังจะต้องด่าส่วนที่รับเงิน 1.5 แสนเป็นการรับงานในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ไปไลฟ์โปรโมทร้านเท่านั้น ทั้งนี้ในรายการ หนุ่ม กรรชัยได้แจ้งว่าทีมงานพยายามติดต่อไปหาคุณโอ๊ตเพชรพันปี โดยต่อสายไปแล้วแต่ทางเจ้าตัวไม่สะดวกเข้าสายโดยแจ้งกลับมาว่าจะขอออกมาให้ข่าวทีเดียวเลย ทั้งนี้ในรายการโหนกระแสของหนุ่ม กรรชัยวันนี้จะไขข้อข้องใจปมหวยทิพย์24 ล้านบาทฝั่งผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกค้าของทางร้านเพชรพันปีก็ได้นำหลักฐานต่างๆมาร้องเอาผิดพร้อมกับถามหาข้อชี้แจงจากทางร้านเพชรด้วยซึ่งวันที่ 10 มกราคมกลุ่มผู้เสียหายและทนายรณรงค์แก้วเพชรจะไปร้องเรียนที่ปคบ.กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เอาแล้วสรุปปมหวยทิพย์ด้านเจ้าของร้านเพชรเผยบิ๊กเอ็มรู้เรื่องจัดฉาก ยังคงร้อนแรงและเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้กับปมลอตเตอรี่ออนไลน์ได้มีการจัดฉากถูกรางวัลที่หนึ่งจนสังคมตั้งคำถามกรณีพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มที่ว่าถูกรางวัลนั้นจริงไหมจนเกิดเป็นข้อสงสัยขึ้นในสังคม ล่าสุดเจ้าของร้านเพชรพันปีก็ได้ออกมาพูดความจริงในรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งเจ้าของร้านเพชรพันปีเผยว่าเริ่มต้นเลยที่อาทิตย์ก่อนหมอดูชื่อดังให้เราไปหาสปอนเซอร์และพูดกับเจ้าของร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ว่า มีน้องคนหนึ่งเขาเป็นดาราดังช่อง7เขาจะไปเปิดคอนเสิร์ตก็เลยคุยกันว่าให้เขาเข้ามาคุยก็ได้ว่าจะคิดสปอนเซอร์เท่าไหร่ จริงเจ้าของร้านลอตเตอรี่ออนไลน์จะเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ในคอนเสิร์ตด้วยซ้ำ ทีนี้ก็คุยกันว่าจะให้เขาเป็นสปอนเซอร์เท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็พาบิ๊กเอ็มเข้าไปที่ร้านลอตเตอรี่ออนไลน์เขาก็มีการไปคุยกันแล้วก็ทำสัญญากันเองอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นก็มีการเขียนสัญญาให้ร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ซึ่งในสัญญาประมาณ 500,000 และเท่าที่ทราบมาบิ๊กเอ็มต้องเป็นไลฟ์ให้ร้านลอตเตอรี่ออนไลน์2รอบแล้วทีนี้พอ 500,000 ก็ยังไม่ได้จบแค่นี้ทางหมอดูชื่อดังบอกพี่เขาโอเคไหมพี่พูดให้หนูหน่อยเราเลยโทรไปถามร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ว่า คุณโอเคไหมกับยอดนี้ทางร้านก็บอกว่านายไม่ติดนะแต่พี่โอ๊ตต่อให้หน่อยได้ไหมเราก็มาคิดว่าถ้าเราต่อเราเป็นตัวกลางก็เท่ากับว่าเรามีส่วนได้ส่วนเสียก็เลยบอกให้ไปคุยกันเองไม่ต้องมาผ่านเราเพราะเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในจุดนี้ทางร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ก็โทรมาบอกพี่ต่อให้หน่อยทางหมอดูชื่อดังก็โทรมาบอกเราว่า พี่คุ้มแล้วเราก็โอเค ทางร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ให้เท่าไหร่เขาให้ 350,000 ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอีก 150,000 พี่เติมให้เอง และหลังจากนั้นอีก2วัน ลอตเตอรี่จะออกแล้วเขาเลยมาบอกว่าคอนเสิร์ตน้องบิ๊กเอ็มบัตรยังขายไม่หมดเลยพี่ทำยังไงให้ปังขึ้นมา พี่ช่วยหน่อยเราก็เลยคุยกับเจ้าของร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ว่าจะไปช่วยเป็นสปอนเซอร์ไหม คุยไปคุยมาเราก็เป็นคนพูดเองนะว่ามีคนถูกรางวัลที่1เยอะไหมแล้วเขาไม่ไปรับรางวัลตอนนั้นเราก็แค่พูดเฉยๆทางร้านก็บอกว่าหลายคนเลย พี่ที่เขาถูกและไม่มารับรางวัลเราก็เลยบอกว่า ถ้าคนที่ถูกรางวัลแล้วไม่มารับให้ทางบิ๊กเอ็มได้ไหมหมายถึงเอามาให้บิ๊กเอ็มรับแทนได้ไหมหลังจากนั้นทางด้านหมอดูคนดัง ก็มาบอกว่าพี่หนูเป็นหมอดูหนูก็อยากถูกนะเพราะคงทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนพอประกาศถูก24ล้านกลัวโป๊ประชาชนจับได้บิ๊กเอ็มถูกแค่6ล้านหมอดูถูกอีก6ล้านที่เหลือเพชรพันปีรับไว้เองวันที่ไปมอบเงินที่คอนเสิร์ตบิ๊กเอ็มมีเงินทั้งหมดแค่17ล้านการที่เอาเงินมามอบให้เขาที่คอนเสิร์ตเพชรพันปีบอกว่าตัวเขาเองก็จะได้ประโยชน์จะได้เป็นข่าวถามว่าทำไมถึงไม่ออกมาพูดเลยโดยเพชรพันปีบอกว่าหมอดูบอกว่าต้องยืนยันนะว่าถูกเพราะทางร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ยืนยันให้ว่าเรามีใบจริงเราต้องยืนยันว่าถูกเรามีหลักฐานนะ ซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็สรุปว่าดังนั้นร้านลอตเตอรี่ออนไลน์ให้ 350,000 ร้านเพชรพันปีให้อีก 150,000 โดยหมอดูชื่อดังทำสบู่ร่วมกับบิ๊กเอ็มเสร็จปุ๊บบิ๊กเอ็มจะจัดคอนเสิร์ตที่ King Power เพราะฉะนั้นหมอดูชื่อดังและบิ๊กเอ็มขอสปอนเซอร์ 500,000 บาทบอกให้เพชรพันปีหาสปอนเซอร์ให้หน่อยเพชรพันปีก็เลยมาหาร้านลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วทางร้านสนับสนุนมา 350,000 ขาดไป 150,000 เพชรพันปีเสนอให้บิ๊กเอ็มกับหมอดูชื่อดังเพราะเรารักกันดีก็เลยจ่ายให้อีก 150,000 แล้วก็มีเพชรกับเข็มกลัดอีก3ชิ้นเป็นสร้อยเพชรอีก